ท่านสาธุชนทั้งหลายวันนี้มาคุยกันเรื่องเรื่องนาวีสาขายอีกสักครั้งเมื่อแล้วได้อย่างเรื่องนาวีสาขาในในหนึ่งที่เราคุยกันเรื่องเรื่องที่เรียกว่าพุทธบูชามหาเตชวันโตตอนนี้มาคุยถึงว่าการที่นาวิสาขาบูชาพระพุทธเจา้า ทำลายอารมณ์มิจฉาทิฏฐิของพ่อผัวสิยได้ด้วยเป็นที่น่าแปลกใจบรรดาท่านพุทธบริษั <c oughs> ททอินามีสาขาเป็นประสูดาบันแต่ว่าได้ผัวจึงมีศาสนาต่างกันคือเป็นผัวตระกูลของผัวนี่เขานับถือศาสนาชีน คำว่าเชนในที่นี้ก็ได้กับพระแก่ผ่าเวลานี้ยังมีอยู่ในประเทศอินเดียความจริงในสมัยที่พระพุทธเจ้าทรงบัตรขึ้นในโลกมีขนาจารย์อยู่มากเขาก็ประกาศตนว่าเขาเป็นผ้ารหันต์แต่ว่าศาสนาเชนนี้มีความต่างจากศาสนาอื่นทั้งหมด เมื่อศาสนาอื่นๆคณาจารย์อื่นๆที่ประกาศตนว่าเป็นพระอาหารหันต์แต่ทว่ายังมีผ้านุ่งผ้าหม่มศาสนาเชนเองเขากะกาศว่าด,ดีกว่าศาสนาทุกศาสนาั้นนี้พร่อไรเพร,ะ,ร,เพระว่าเขาไม่มีผ้านน่งผ้าหม่มเขาเลิกกัน เขาถือว่าเขาไม่มีทรัพย์สินศาสนาอื่นที่ถือว่าเป็นอรหัตผลยังมีความโลภยังมีผ้านุง่งผ้าหม่มนี่เขาดีกันแต่แค่ข้างนอกธรรมดาท่านพุทธบริษั <c oughs> ทสำหรับศาสนาเชนแนละเจลกแต่สมัยนี้ยังมีในประเทศอินเดียความจริงคนในประเทศอินเดียสุนับถือศาสนาเชนมาก ว่นิยมการแก้ผ้าแล้วก็น่าเรื่มใสเขาอยู่อย่างหนึง่งศาสนานี้จะเป็นฤดูร้อนร้อนก็ตามจะหนาวก็ตามหนาวแสนหนาวยังไงก็ตามเขาจะไม่ยอมนุ่งห่มผ้าเป็นเงขาดมีความอดทนเป็นกรณีพิเศษ แต่เมื่อการกระกกทาอย่างนี้องค์สมเด็จพระบรมมลกเะเกล่าวบอกว่าไม่ใช่เป็นความดีนักถือว่าเป็นการทรมานกายเกินไปก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งเขาอเทอ่ยวดีทางกายกันแม้ความจริงก็น่าคิดถ้าเราจะจะเอานักบวชที่ไม่นองผ้ามากมากราย สักร้อยสองร้อยรายนี้น่ากลัจะดูพี่ลึกชบอบกลอาตมาเคยไปเห็นเขาไหมืกันเมื่อปีพศออ .2492 มีโอกาสไปประเทศพม,ม่าเมื่อทำกิจในประเทศประเทศพมา่าเสร็จก็ไปอินเดียในขณะนั้นที่ไปก็ปรายกฎว่าเป็นเวลาฤดูการที่เขาลอยบาปกัน ที่แม่น้ำคงคาเจ้าหน้าที่ฝ่ายมก,กุเทศพาไปที่แม่น้ำคงคาคือเป็นต้นกระแสน้ำน้ำไหลแรงมากเขาถือกันว่าคนได้อาบน้ำในแม่น้ำคงคาและเป็นการลอยบาปความจริงคำว่าบาปนี้แปลว่าความชั่วแต้ของเขาลอยกันได้ ให้อาบน้ําในแม่น้นําคงคาแล้วบาปคือความชั่วมันก็หมดไปเวลาคนที่ตายแล้วเขาก็ต้องเผาใกล้ๆแม่น้ํำคงคาเมื่อเผาแล้วก็ศพและฐานเพลิงทั้งหมดกระดูกกระเดิกทั้งหมดโยนลงไปในแม่น้ํำคงคาให้ไหลไปตามกระแสน้ําคนตายจะได้หมดบาปจะได้ไปสวรรค์ ความจริงถ้าเป็นเช่นนั้นได้ไมมนก็น่าดูเหมือนกันก็น่าจะทําบาปกันมากๆเพราะว่าเราลอยบาปทิ้งไปซะได้แล้วบาปมันไม่มีแต่ว่าองค์สมเด็จพระจินสีไม่ได้กล่าวอย่างนั้นท่านบอกว่าความดีหรือความชัว่วมันจะมีขึ้นมาได้เพราะเพรสายการกระทําของเราเป็นปัจจัย เราทําความชั่วจนลอยเท่าไหร่น้ํามันก็ไม่สามารถจะไหลกระทุ่งความชั่วออกจากใจของเราได้พราความชั่วมันอยู่ที่ใจถ้าว่าเราทําความดีเข้าไว้ก็ไม่มีกระแสน้านที่ไหนที่จะทุ่งความดีจากใจของเราออกไปได้ในองค์สมเด็จพระจอมไตรทรงเทศมีเหตุนีผล เร่อกล่าวกันไปทีพิจนารณาเรื่องเรื่องขอาศาสนานี้ถ้าสมมติว่าคนที่เขาปฏิบัติตนไม่เคารพอยู่ในศีลห้าประการชอบฆ่าสัตว์ตัดชีวิตทำลายชีวิตชาวบ้านทำมาชาบ้านให้เดือดร้อนชอบลักชอบขโมยชอบยื้อแย่งความรักชอบโกหกหมดเท็จชอบดื่มสุราเมรัย ทำจิตใจไม่ให้ตั้งอยู่ในฐานะที่ดีและไปลอยบาปในแม่น้ำคงคานี้อันนี้สายเดิมมันจะเปลี่ยนไปไหมความจริงมันก็ไม่ได้เปลี่ยนไปไปเห็นแขกประเภทใดที่มีความชั่วไปลอยบาปในแม่น้ำคงคากลับมาแล้วแกก็ทำความชั่วตามเดิมแล่ดีไม่ด,มดีก็จะทำมากกว่าเดิมไพระ,ะอีกเพราะถือว่าลอยบาปได้แล้ว เพาะบาปเก่ามันไม่มีทำใหม่ต่อไปก็เป็นลอยเสี้ยใหม่บาปมันก็หมดไปอยิ่งแบบนั้น,นเวลาจะตายเวลาเขาเผา,เาก็ศพโยนไปในแม่น้ำคงคาก็กลายเป็นผู้หมดบาปก็วความคิดเห็นแบบนี้และบรรดาท่านพุทธบริษัทไม่น่ารกยังมีคนมากมากกว่าสวรรค์เพราะความเข้าใจผิด นี่ตอนนั้นที่ไปเที่ยวที่แม่น้ำคงคาก็ไปเจอนักบวชในศาสนาเีนตัวก็ใหญ่โตหน้าดูแก่พาถือสำงามเอาขี้วัวทาตัวทั้งหมดนั่งอยู่ที่ต่อไม้นั่งเฉยๆคนที่เขาไปลอยบาปกันมีจำนวนพันจำนวนหมืน่นมากมายเหลือเกินนับไม่ไหวไม่มีโอกาสนับ เวลาเขาขึ้นมาจากลอยบาปแล้วเาขาก็คลานเข้าไปหาพระเชนพระแก่ผ่าเอามือแตะที่วัวที่ตัวนิดหนึ่งแล้วก็มาแตะที่หน้าของตนอย่างนี้ชื่อว่ลอยบาปแล้วบำเพ็ญกุศลเป็นกรณีพิเศษนี่พระประเภนี้มีมาตั้งแต่ก่อนสมัยที่องค์สมเด็จพระบรมมาโลกไจเทตดรัสเป็นพระพุทธเจ้า เขานับถือกันนี่พ่อผัวหรือผัวผู้นาวีสาขาก็นับถือศาสนานี้เขาไม่มีความเคารพในองค์สมเด็จพระชินาสีบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าเวลาที่นาวีสาขาไปอยู่กับพ่อผัวแม่ผัวก็แก่แสดงจิตเมตตาบาณี เช่นลูกแพะมันจะออกลูกและก็พาคนใช้ไปช่วยประถมพยาบาลเป็นตน้นลนวันหนึ่งแล้วทุกๆวันมีพระในาศาสนาขององค์สมเด็จพระทศพลไปบินฑาบาตแวะเข้าไปที่บ้านนั้นไม่มีใครเขาใส่บาทเพราะเขาไม่นับถือพระพุทธาศาสนาเขานับถือแต่ศาสนาเชนพระแต่พา วันหนึ่งปรากฏร่วน,นาวีสาขากำลังเลี้ยงพ่อผัวอยู่เพราะวเพราะว่าบิดาของท่านสั่งไปว่าให้กินให้เป็นสุขนอนให้เป็นสุขนั่งให้เป็นสุขยืนให้เป็นสุขอย่างนี้เป็นต้นหลับให้เป็นสุขก็หมายความว่าถ้าอยากกินแล้วก็ให้ผัวแล้วพ่อผัวกินก่อนตัวกินที่หลังมันก็เป็นสุข การนั่งให้เป็นสุขก็จะอย่านั่งดางข้างหน้าผัวหรือพ่อผัว่านั่งหลังผัวหรือพ่อผัวจะนั่งข้างๆัง,งไม่ได้ไม่บังหน้าของท่านนอนให้เป็นสุขก็หมายความว่าก่อนจะนอนสิ่งใดที่จะต้องปฏิบัติน้ำใช้น้ำบริโภคเื่องีนเทียบสิ่งที่สามีจะใช้จัดให้เสร็จอย่างนี้เวลานอนลงไปมันก็สบาย อย่างนี้เป็นต้นไอ้การตื่นให้เป็นสุขก็หมายความว่าต้องตื่นก่อนสามีเสมอทํากิจที่ต้องทําเพื่อสามีให้ครบถ้วนหุงข้าวหุงปลาให้ครบถ้วนอย่างนี้ก็เรียกว่าตื่นเป็นสุขอย่างนี้เป็นตัวอย่างท่านสอนมาสิบอย่างด้วยกันแต่ไม่ขอนํามาอธิบายในที่นี้นวิสาขาปฏิบัติตามคําสั่งสอนของบิดาเป็นอย่างดี วันหนึ่งปรากฏว่าพ่อผัวกําลังบริโภคอาหารนางวีสาขากําลังเลี้ยงอาหารพ่อผัวปรากฏว่ามีพระธรรมดืนบิณฑบาตรอรับบาตรที่นาบ้านปกติบ้านนี้ก็ไม่มีใครเข้าใส่บาตรกันแต่ว่านางวีสาขาเห็นข้าเข้า วันอื่นไม่เห็นเห็นหม่นกันแต่ว่าไม่มีจังหวะจะพูดเมื่อเห็นเวลาที่ท่านเดินผ่านไปเสร็จแล้ววันนี้ปรากฏว่าสาววกขององค์สมเด็จพระบาทเทียบแก้วมายืนรอรับบาดเวลาที่นาวิสาขาอยู่ก็กำลังเลี้ยงพ่อผัวพอ,อดีนาวิสาขาจึงหันมือหน้าไปยกมือขึ้นนมัเสกการยกมือไหว้พระ บอกว่าพระคุณเจ้าค่ะมีม์โปรดบ้านอื่นเถ้าเจ้าค่ะบ้านนี้ไม่มีใครเขาใส่บาตรเพราะเขากินของเก่ากันคําว่ากินของเก่าก็หมายความว่าท่านบ้านนี้ที่จะเป็นเศรษฐีขึ้มนมาได้มีเงินมีทองมากก็เพราะอาศัยการบำเพ็ญทานการกรุศลไว้ในชาติก่อนแต่ว่ามาชาตินี้ไม่ท,ทําทานการกรุศลต่อ ไอ้ที่รวยขึ้นมาได้ก็เพราะสาัยผลพ้นทานในการก่อนให้ไว้ในชาตินี้ไม่ทําต่อไปชาติหน้ามันก็จนนวีสาขายังบอกว่าเขากินของเก่ากันขอเพื่อคุณเจ้าได้โปรดปฏิอื่นเถิดพระเจ้าค่ะการกล่าวว่าจาเพียงเท่าน,นี้บรรดาท่านพุทธบริษัทท่านพอ่อหัวโกรธขึ้นมาแต่ทันที พราว่านาวิสาขา,กาแกล้งแกล้งกล่าวว่าแกกินของเก่าคือกินอุจาระนี่เป็นสันดานของคนอันดพานแต่ก็เป็น,นามขับไล่นาวิสาขาให้ออกจากบ้านให้กลับไปสู่บ้านของตนนาวิสาขาจึงกลาบเปลี่ยนว่าเวลามานี่ไม่ได้มาเองไปขอมา ในเวลาที่จะมาพ่อก็ตั้งพรามแปดแท่งเอาไว้เพื่อเป็นตุลาการชำระความก่อนที่จะไปก็ต้องเป็นเป็นความกันก่อนเมื่อนางชนะคดีเมื่อนางแพ้คันเนี่ยดีนางจะไปหรือว่านางคณะชนะคดีแล้วนางอาจจะไปก็ได้ก่อนจะไปก็ต้องเป็นผู้บริสุทธิ์ก่อนอยู่ๆจะมาไล่กันอย่างชนิดไม่มีเหตุไม่มีผลอย่างนี้ไม่ได้ มีนามีสาขาวมีปัญญามากอย่างนี้ก็เพราะว่าเป็นผู้บูชาพระพุทธเจ้าเป็นประโสดาบันบูชาองค์สมเด็จพระิชิตธมรมท่างพระพุทธพระธรรมระสงธรรมบูชามาหาปัญโยทำไมอย่างนั้นบูชาพระพุทธเจ้ามีเดชอํานาจมากแล้วก็บูชาพระธรรมมีปัญญามาก อันนี้มาเรื่องมันเกิดขึ้นแล้วทำยังไงแต่พ่อผัวแกเป็นคนดื้อเกก็เลยบอกว่าไม่เอาละอยู่ไม่ได้ต้องไปนาิสาขาก็บอกว่าฉันยังไม่ไปถ้าจะไปจ้องชำระคดีกันซะก่อนถ้ามีความผิดจริงก็จะไปตามคำไล่หรือเมื่อบ่อยสุดแล้วก็อาจจะไปก็ยังได้ แต่ก่อนจะไปก็ต้องให้ชำระความให้รู้ว่าใครมันถูกมันผิดเซยก่อนฉะนั้นนางยินได้เชิญพรามแปคนมาเป็นตุลาการพอ่อปัวว่ากล่าวขาโจทย์เป็นโจทย์ที่กล่าวโทษนางวิสาขาว่านางวิสาขาบรนนามว่าตัวกินของเก่าคือกินอุจาระ ท่านพรามตั้งแต่ก็ถามนาวีสาขาวว่านางกล่าวอย่างนั้นจริงหรือนางบอกว่าคํากล่าวว่ากินของเก่าในกล่าวจริงแต่มไม่ได้หมายความมากินอุจาระคําว่าของเก่าในที่นี้ก็หมายถึงว่าทรัพย์สินที่มีอยู่ที่ท่านมาหาเศรษฐีมีรือพ่อผัวมีก็อาศัยบุญบารมีก็เคยกันให้ทางการกุศลในการก่อนอไวย แต่ในชาตินี้กลับมาเป็นคนใจแคบไม่บริจาคทานจะนั้นการบริโภคอาหารด้วยทรัพย์สินที่มีอยู่ก็เป็นทรัพย์สินที่เกิดจากบุญบาร,รมีเก่าเมื่อบุญบาร,รมีเก่าให้ผลมาแล้วถ้าไม่สร้างใหม่ก็ชื่อว่ากินของเก่าให้หมดไปชาติใหม่ก็จะกลายเป็นคนจนในข้อน,นี้นวิสาขาแก้แล้วพ่อผัวก็จำนวนได้เหตุผล ก็มาแจก็หาเรื่องต่างๆนานาจะไม่ขอนำมากล่าวเพราะเวลามันจำกัดตอนอันว่าพ่อบผัวแพ้นางวิสาขาตอนนี้เองแพ้คดีเขาเสร็จแล้วเมื่อแพ้คดีแล้วนางวิสาขาก็สั่งบริวารทั้งหมดให้เตรียมเข้าของที่นำมาจากบ้านกลับบ้านไม่ยอมอยู่ในสถานที่นี้ ว่าคนในที่นี้เป็นคนมิจชาทิฏฐิมีความเห็นผิดไม่นิยมในการบำเพ็ญทางกองการกุศลเราอยู่ด้วยไม่ได้เราจะไม่อยู่เราจะไปแลมวมีนิสัยเนอันตภา,านไม่มีเหตุไม่มีผลคราวนี้ชักยุ่งพ่อผัวเป็นคนไม่ดีนี่ตัวมีความผิดถ้าลูกสะพ้ยไปเคราวนี้นั่นเสียใหญ่ ก็เสียใหญ่ไม่เจเสียเลย็กเสียความเป็นผู้ใหญ่เสียลูกสะใภ้ที่มีความงามแล้วลูกชายก็จะมีความรู้สึกเป็นยังไงความจริงเรื่องนี้แปลกเรื่องเวนาวิสาขานี่ไม่เคยกล่าวถึงสามีเลยกล่าวเรื่องพ่อผัวกับตัวนาวิสาขาเท่านั้นเป็นเรื่องน่าแปลกเข้าใจว่าสามีคนจะเป็นคนดีไม่ขัดใจพัญญา เมื่อพัญญาจะทำอะไรเรื่องเป็นความดีแล้วก็ไม่เคยขัดใจจึงไม่มีเรื่องกันเมื่อนางวิสาขาเห็นท่านพ่อผัวคัดค้านก็ไม่ยอมบอกว่าจะไปอยู่ไม่ได้บ้านจังไรนี่อยู่ไม่ได้ท่านพ่อผัวก็อ่อนวอนนางวิสาขาจะได้วางเงื่อนไข เพราะว่าถ้าจะให้อยู่ก็อยู่ได้แต่ต้องอนุญาตให้บำเพ็ญกุศลในาศาสนาขององค์สมเด็จพระจอมไตรแล้วก็นิมนต์พระพุทธเจ้ามาที่บ้านนี้ได้นิมนต์พระสงฆ์มาที่บ้านนี้ได้จึงจะยอมอยู่ไม่เช่นนั้นอยู่ด้วยไม่ได้ทีตาพ่อผัวแกแพ้คดีเขาแกก็ต้องยอมทุกอย่างฉะนั้นนาวีสาขาบอกว่าวันทุ่งนี้ ฉันจะนิมนต์พระพุทธเจ้ามาถวายทานพร้อมด้วยพิสุสง้าร้อยพ่อผัวก็ถามว่าจะปฏิมนที่ไหนละ่ะระยะมันไกลมันทางกันตั้งห้าร้อยโย์ไปไหวหรือนวีสาขาบอกไม่เป็นไรไปได้ไม่ต้องไปองค์สมเด็จพระจอมไตรพร้อมไปด้วยประสงค์ไม่ต้องไปนิมนต์ที่วัดนิมนต์ที่นี่ก็มาได้ ฉะน,นั้นนาวิสาขาจึงนำดอกไม้ทุกเทียนมาตั้งไว้ที่กลางแจ้งในที่สูงอาราธนาอ,องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพ,พร้อมไปด้วยพระอริยสงห้าร้อยรูปให้มาฉันปัต,ตาหารและแสดงว่าธรรม,มเทศนาโปรดที่บ้านในวันพรุ่งนี้พอบบ่อผัวนั่งมองดูก็นึกว่านาวีสาขานี่น่ากลัวจะสะติไม่เคยดี อะไรแกอยู่ที่นี่พระอยู่ไกลตั้งสี่ร้อยห้าร้อยโยดนั่งนิมนต์อยู่ตรงนี้พระจะรู้ได้ยังไงแต่ก็นิ่งเขาไว้ในใจไม่กลา้าพกดวเพราะแพ้เขาดีเขาแล้วขืนพูดไปไปเดี๋ยวเขาจะปรับเขาอีกมันจะลําบากเมื่อนามีสาขาตั้งใจจะนิมนต์พระ คือพระพุทธเจ้ามาฉันที่บ้านบรรดาพ่้อาเจลกทั้งหลายคือพระเชิแก้ผ้าซึ่งเป็นเจ้าหัวใจของท่านเศรษฐีจะงได้พากันมาในวันนั้นถึงห้าร้อยรูปด้วยกันไม่กันมาอยู่ที่บ้านหลังหนึ่งแล้วเรียกท่านมหาเศรษฐีมาบอกว่าจงอยู่ที่นี่จงอยากเข้าไปหาพระพุทธเจา้าคือพระสมณะโคดม เปน็นอันว่านั่งล้อมไว้บังคับใจนี่เขาไม่อำนาจเหนือหัวใจกันอ <c oughs> นางวิสาขาก็ไม่ว่าอะไรเพราะสัญญามีกันไปแล้วว่าจะทําบุญกับพระพุทธเจา้าเมื่อพระพุทธเจ้าทรงสเสด็จมาเวลาที่นางวิสาขาจะถวายทาน <c oughs> ก็ให้ไปเชิญพ่อผัวมาพระเทรีไม่ยอม อาเจนล,ลกไม,ม่ยอมบอกญาไปท่านพ,อพ่อผัวก็บอกว่าสั่งคุณช้มาบอกให้านางวีสาขาถาวายทานเองก็แล้วกันพ่อไม่ว่าอะไรพ่อไม่มีกิจที่จะต้องปฏิบัติพระห้าร้อยรูปเหมือนกันนางวีสาขาก็ไม่ว่าอะไรถาวายทานกับพระพุทธเจ้าเสร็จเมื่อพระกับพระพุทธเจ้าฉันเสร็จตางก็พากันจะโมธนา ในตอนนี้พระพุทธเจ้าอยาเทศนวิสาขาบอกว่าขอให้พ่อผัวมาฟังเทศบรรดาพระอาเจลกทั้งหลายแบบนั้นบอกดาเาเหล่านั้นบอกว่าห้ามไปแต่ว่าตอนนี้นวิสาขาไม่ยอมบอกว่าไม่ได้ขอให้วิดามาฟังเทศให้ได้ถ้าบิดาไม่มาฟังเทศก็จะไม่อยู่บ้านนี้ เพราะว่าความดีไม่ปฏิบัติจะอยู่ร่วมกันไม่ได้ครานี้ทำยังไงแะะแพ้ก็ดีถ้าไม่มาฟังเทศเขาจะไปนี่มันก็ต้องมาฟังแต่ก่อนที่จะมาฟังไม่ถูกวางเงื่อนไขแบบนั้นพุทเจลกทั้งหลายก็บอกว่าจะฟังก็ได้ต้องกั้นม่านเจ็ดชั้นและชั้นท่านอยู่นั่งหลังม่านชั้นที่เจ็ดจะได้ไม่ได้ยินเสียงพระสมณะโคดม เวลาเทศพ,พ่อผัวยิ่งสั่งมาบอกว่าไม่เป็นไรฟังก็ได้ให้นาวิสาขากั้นม่านที่งเจ็ดชั้นนาวิสาขาก็ทำเห็นไม่เป็นของแปลกอำนาจพุทธบาร,รมีของพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าจะต้องเอาเชน,นะถ้ามีคาดเศษถีได้นี่พ,อพ่อผัวชื่อว่ามีคาดเศษฐีตอนต้นลืมบอกไป เมื่อนางมีสาขากั้นม่านเจ็ดชั้นแล้วให้พ่อผัวมานั่งหลังม่านชั้นที่เจ็ดตอนนั้นองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเห็นอุปนิสัยก็มีคาดาเศรษฐีจะได้ประสูนาปฏิผลองค์สมเด็จพระทศพลก็แสดงลีลาพระธรรมเทศนาจับใจเป็นกรณีพิเศษ ถึงแม้ว่ามีคาเศเศฐีจะนั่งอยู่หลังม่านชั้นที่เจ็ดแต่องค์สมเด็จพระบรมมรรกกระเชกก็เทศให้ฟังชัดมีสำแนนยงอันภพเราะเป็นกรณีพิเศษจับใจมิคาเะเศษฐีมากมาองสมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงเทศไปแกก็ขยับเลื่อนข้ามาเข้าม่านมาทีลดชั้นจากชั้นที่เจ็ดเป็นชั้นที่หก จากชั้นที่หกเป็นชั้นที่ห้าจากชั้นที่ห้าเป็นชั้นที่สี่นักนักเข้าทนไม่ไหวอยากจะเห็นหน้าองค์สมเด็จพระมหาหมุนีมากเพราะเสียงเพราะเท่ก็เพราะพูดก็เพราะเข้าใจง่ายจับใจได้เกินอยากจะเห็นพระพักรพระพุทธเจ้าจึงได้เปิดม่านทะลุม่านชั้นที่หนึ่งออกมาเห็นองค์สมเด็จพระบรมศาสดา ร้อมบริจับพ,พันรังสีรัศมีหกบรการรูปร่างไมเก,กะกะรุ่มร่ามยุ่มย่ำมันก็พระอจิรกปรากฏว่ามีความเลื่อมใสเป็นดิเศกเข้าไปหมอบกราบไหวองค์สมเด็จพระบรมเชษอยู่ที่หน้าพระตักที่หน้าตักนะล่อพระตักก็ให้แล้วดีไมด่ดีจะเวลล่อประตักเข้าจะยุ่ง แลองค์สมเด็จพระบาทเทียบแก้วให้เทศให้ตรงกับบอุปนิสัยเป็นอนุองค์สมเด็จไรจอมไตรพอเทศจบก,ก็ปรากฏว่าท่นานมีคาระเสฐีได้บรรลุประโสนาปฏิผลเป็นพระอายาบุคคลในพระพุทธศาสนามีความมั่นใจในคุณพระพุทธธรรมระสงค์มีสินห้าเป็นสมุทเฉิด คือทรงสินห้าเป็นปกตินี่ระบรรดาท่านพุทธบริษัทการเป็นประสูดาบันนะเขาเป็นกเ็เพียงเท่านี้เป็นของไม่ยากคือมีความเคารพในประพุทธประรมประสงค์คำว่าเคารพนี่หมายความมาปฏิบัติตามคำสอนด้วยตอนที่ปฏิบัติตามคำคำสอนก็คือทรงสินห้าบริสุทธิ์สำหรับครัววัด สำหรับพระเองก็ทรงสิ่งของตนให้บริสุทธิ์แ้วมีจิตประกอบไปในเมตตาม,มีพระนิพพานเป็นเบื้องหน้าเ mm hmm. ือนลึกนักถึงพระนิพพานเป็นอารมณ์ mm hmm. เมื่อท่านมีคารรเศรษฐีฟังเทศจบได้บรรลุกระโดาปฏิผล mm hmm. ก็รู้สึกตนว่าตนเองนี่งโง่ไปสิม,มากไม่รู้จักของดีมันพบของดีไม่งามมาขวาันดิน กพว่าอย่างนั้นโบรบบาณทั้นบอกว่าพบไม้งามเมื่อขวานบินแต่ความจริงแค่บินไม่ถึงกับขวานพังยังใช้ได้นึกขอบใจในบุญคุณของนาวิสาขามหาอุบาสิกาจริงโดยเข้าไปกอดนาวิสาขาความจริงลูกสนะพ้ายนี่ถ้าผัวถ้าลูกชายเข้าใจไม่ดีแล้วก็ประตบตับเรแย,ย่ เมื่อเข้าไปกอดนอนหัวผ้าตักนางวิสาขาเปิดผ้าขอดื่มนมกินนมลูกสะใภ้ในการกินนมลูกสะใภ้ไม่ใช่สแสดงความเจ้าชู้สแสดงตัวว่าตัวเป็นลูกของนางวิสาขาเรียกนางวิสาขาว่าแม่นับตัณฑวันนั้นเป็นตนมา ไม่เคยเรียกนางวิสาขาว่าลูกล่นนางวิสาขาลูกวิสาขาไม่เคยเรียกเรียกนางวิสาขาว่าแม่ที่แกเรียกแบบนี้ก็เพราะว่าอาศัยความดีที่นางวิสาขาให้แกเข้าถึงพระรัตนตรยัยเป็นพระโสดาบนันฉะนั้นนางวิสาขาจะได้นามว่ามีสาขามีคารมาตามีสับต่อท้าย เชื่อเดิมว่านางมีสาขาแล้วต่อ้าว่ามีคาลมาตาจึงแปลเป็นใจความว่านางมีสาขาผู้เป็นมิมารดาเขามีคาดาเศษฐีซึ่งเป็นพ่อผัวใ <c oughs> นระบรรดาท่านพุทธบริษัทนับตัณฑวันนั้นเป็นต้นมาั้ามีคาดาเสฐีก็เลยเลิกคบกับอเจรลกพระแก่ผ้าที่ไม่มีความดี มานับถือองค์สมเด็จพระจินาศีบรมศาสนดาสัมมาสัมพุทธเจ้าบำเพ็นบารมีร่วมกับนางวิสาขาตลอดมาอระบรรดาท่านพุทธบริษัทต่างหลายโดยทุนนาการที่นางวิสาขาเอาชนะจิตใจพ่อโขทั้งเป็นมิจฉาทิฏฐิได้ ก็เพระเาะอาศัยนางวิสาขาเคารพในองค์สมเด็จพระจอมตรที่เรียกกันว่าพุทธบูชามหาเชวันโตการที่นางวิสาขามีเดชมีอำนาจมีคาระเสฐีซึ่งเป็นพ่อผัวยอมกลัวนางวิสาขายกย่องนางวิสาขาให้เป็นแม่ก็เพราะว่านางวิสาขาบูชาพระ,าะพุทธเจ้ามีอำนาจ้ดยอำนาจของความดี ไม่ใช่อม่าจความกดขี่ขมเหงพ,อพวว่อผัวไม่ใช่อย่างนั้นน้า <c oughs> นาวิสาข,ขาที่จะมีปัญญาเช่นนี้ได้ก็เพราะอาศัยธรรมะที่องค์สมเด็จพระจอมไตรบรมสตรสดาสัสสาสมมาสัมพุทธเจ้าเทศโปรดรู้จักบาปบุญคุณโทษประโยชน์ไม่ใช่ประโยชน์ปัญญามันยังได้เกิด ในความดีมีความสุขที่เกิดขึ้นในบ้านได้ทำคนที่มีจิตใจต่างกันให้มีใจเสมอกันได้ก็เพราะอาศัยการบูชาคุณพระรัตนตรัยเป็นสำคัญนี่แหละบรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่านการบูชาพระพุทธเจา้าจริงชื่อว่ามีเดชอำนาจมากอาราบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลาย เรื่องพุทธบูชามาหาเตชวันโตข้านางมีสาขามาหาอุบาสิกามีมากมายไปยิ่งกว่าน,นี้ถ้าจยกกล่าวกันไปทั้งปีก็ไม่จบก็จะของดไว้แต่เพียงเท่านี้ในวันต่อไปก็จะขอนำเรื่องราวของนางสามาวาดีทั้งจากเขาอยู่ในประเภทพุทธ,ทธบูชามาหาเตชวันโตเหมือนกันเมื่อกล่าวแกบรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่านเพื่อจะได้สดับปฏสติปัญญา สำหรับวันนี้มองดูเวลาก็ปรากฏว่าหมดแล้วจึงขอลาก่อนขอความสุขสวัสดีจะมีแต่ท่านผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี